ชมนาข้าว ข้าวนาดำครับ เป็นข้าวดำ แปลงนี้เพิ่นบ่ได้หว่านครับดำเอาครับ เบิ่งง่ายๆครับ ข้าวนาดำกับนาหว่านมันก็ห่าง ห่างๆกันครับ เกือบศอก เพิ่นสิแตกกอออกคือเก่าครับ ข้าวนาหว่านมันก็สิถี่ มันก็ถี่กว่านี้ อันนี้ข้าวนาดำครับ หว่านมันถี่ยิบ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ เข้าทางฉะเชิงเทราครับ สวยงามมาก สุดยอดเลยครับ ข้าวแต่ละแปลงมันก็บ่ส่ำกันครับ แถวแปดริ้วฉะเชิงเทรานี่ บางแปลงก็กำลังเขียว บางหม้องก็กำลังเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็มีครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิหว่านครับ พามาเบิ่งข้าวนาดำครับมื้อนี้ ข้าวนาดำเพิ่นดำเอาครับ แปลงนี้เพิ่นดำเอา บ่ได้หว่าน มันก็สิงามกว่านาหว่านครับ นาดำ ผลผลิตก็สิได้หลายกว่าครับ ข้าวนาดำ ต้องไปหว่านกล้า สมัยทุกวันนี้หว่านกล้าใส่แผงน้อยๆแล้วเอารถลงมาดำครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบเกาหลีเขาเจ้าดำ เอารถดำจับจับจับ คนดำช้าครับ สวยงามมากๆครับผม น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ มีน้ำขังเขา เขากำลังถอก ครับ อีกสักอาทิตย์ก็ได้เป็นข้าวเม่าครับนี่ อีกสักหนึ่งอาทิตย์ก็เป็นข้าวเม่าแล้ว กำลังเป็นขาวๆอยู่ครับ ถอกแล้วล่ะครับ แต่บ่ทันตรง ข้าวแต่ละภาคนี่บ่พร้อมกันนะครับ ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศแต่ละภาคบ่ส่ำกัน อันนี้ข้าวนาดำครับ สุดยอดสวยงามเลยครับผม